สิบเลยค่ะ คือแบบป้อรีวิวในโซเชียลทุกช่องทางเลยว่าป้อชอบคางใหม่มาก แล้วก็มีคนทักว่าผอมลง แต่จริงๆก็คือไม่ได้ผอมลง สวัสดีค่ะ ชื่อป้อค่ะ จากป้อ ที เค ค่ะ อัปเดตหลังทำศัลยกรรมทำคางไปนะคะ ทำได้ประมาณ สาม อาทิตย์แล้วค่ะ ก็เดิมนะคะ คางป้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบสัดส่วนตั้งแต่หน้าผากตรงกลางจมูกเนี่ยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีความแบบสั้นกว่า หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นิดนึงนะคะ ก็เลยบอกให้คุณหมอว่าอยากเติมคางลงมาแค่นิดเดียวพอไม่อยากให้แบบว่ามันยาวเกินไป แล้วก็นี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ก็ยาวลงมานิดนึง แล้วเวลาถ่ายรูปก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเป๊ะขึ้นเออมันพอดีกับหน้ามากขึ้นค่ะ ความมั่นใจเพิ่มขึ้นแน่นอนเลย เพราะว่าเวลาถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะเห็นชัดเลยว่าแบบหน้ามันจะดูแบบเฮ้ยเรียวขึ้นอะไรอย่างงี้ แบบมีคนทักว่าผอมลง แต่จริงๆก็คือไม่ได้ผอมลง จริงๆป้ออัปเดตในโซเชียลตลอดค่ะ ว่าเราไปทำคางมานะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลายๆคนก็เห็นว่าแทบไม่เห็นเราหายไปจากโซเชียลเลย คือเหมือนกับว่ามันตั้งแต่ตอนทำจนถึงตอนเนี้ย คือมันแทบไม่บวมเลย แล้วเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยค่ะ แล้วก็หลายๆคนที่ไปเจอตัวจริงระหว่างที่เราแบบเหมือนเพิ่งทำมาเสร็จใหม่ๆ หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยธรรมชาติมาก แบบนึกว่ามันจะต้องมีรอยแผลเป็นด้านนอก หรือว่าจะเขียวจะอะไร แต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลย ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ทุกคนก็คือบอกว่าเออมันพอดีกับหน้ามาก มันแบบเออมันโอเคกว่าเดิมมาก จริงๆ คือเหมือนเราคิดไว้แล้วว่าอยากจะทำ แต่ตอนนั้นลังเลระหว่างแบบเอ้ยจะทำเป็นแบบฟิลเลอร์ดี หรือว่าจะทำเป็นเสริมซิลิโคนดีค่ะ แต่ว่าก็คิดไว้แล้วว่าทำทั้งทีเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากทำเป็นเสริมซิลิโคนไปเลย เพราะว่ามันอยู่กับเราได้ตลอดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยก็คงจะจะดีขึ้นแน่นอน ก็เลยโอเค ตัดสินใจแล้วก็ดูเปรียบเทียบโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น แล้วก็มาเลือกเป็นโรงพยาบาลวรรณสิริค่ะ ด้วยรีวิวต่างๆ น่าเชื่อถือ แล้วก็สไตล์ของคุณหมอแบบทำอย่างธรรมชาติ แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบสไตล์นี้ เราอยากให้เออมันเข้ากับหน้าเราไม่ได้ดูยื่นแบบตะโกนว่าแบบคุณทำคางอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ก็รู้สึกออกมาได้พอดีมาก
จริงๆ โครงหน้าของคุณป้อเนี่ยถือว่า perfect แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคุณป้ออยากจะเพิ่มตรงคางเนี่ยให้ยาวขึ้นอีกเล็กน้อย เพื่อให้ให้ได้สัดส่วนของใบหน้าเนี่ย perfect มากขึ้นทำการใส่ซิลิโคน ซึ่งซิลิโคนที่ใส่ของคุณป้อเนี่ยก็จะเป็นของเกาหลีครับ ของเกาหลีเนี่ยจะนิ่มกว่าของอเมริกา การทำคางเนี่ยเราก็จะเปิดแผลด้านในริมฝีปากนะครับ ซึ่งจะไม่มีแผลภายนอกเลย แล้วก็เราทำการเหลาให้ตัวบางนิดนึง เพื่อให้ใส่ไปแล้วเนี่ยดูไม่โป๊ะจนเกินไป เลาะโพรงช่องที่จะใส่ซิลิโคนนะครับ ให้อยู่ชั้นลึกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวซิลิโคนเนี่ยแนบกับตัวกระดูกมากที่สุด ก็เลยทำให้มันไม่ไม่ดูเป็นคลื่นหรือว่าเป็นก้อนขึ้นมาครับก็เป็นเทคนิคพิเศษของโรงพยาบาลวรรณสิริครับ เวลาที่เราทำการเลาะครับ เราจะพยายามเลาะอย่างนุ่มนวลครับ การที่บวมช้ำเนี่ยก็จะเลยเลยน้อยครับ
สิบเลยค่ะ คือแบบป้อรีวิวในโซเชียลทุกช่องทางเลยว่าป้อชอบคางใหม่มาก แล้วก็แนะนำเพื่อนๆทุกๆคนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำศัลยกรรมป้อแนะนำที่นี่เลย Wansiri อันนี้คือแบบประทับใจจากใจจริงๆ ว่าทำออกมาแล้วคือธรรมชาติมาก แล้วก็การดูแลระหว่างการพักฟื้นตั้งแต่ตอนเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยดูแลดีมาก แล้วก็มีการถามไถ่อัปเดตตลอดกับทางแอดมินค่ะ ก็แบบเออ recheck อาการว่าตอนนี้เรามีอาการผิดปกติอะไรไหมอะไรเงี้ยก็รู้สึกถึงความแบบปลอดภัย Your look, your future.
Wansiri Hospital.